อีหลีเฒ่าพ่อจนได้เอาตีนยันเอาแหม
อืม
ละเมอบ่
ตีนละเมอ
อืม
นะเฒ่าพ่อว่า เรื่องบ่
สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับมื้อนี้พ่อไสวพารวยเดินทาง มา หาป้าถมดินฝันแม่นนะครับเด้อมื้อนี้เฮาสิได้พ้อได้เจอป้าถมดินนะครับที่แท้นะครับเพิ่นเป็นอ่าคนรับเหมาถมดินทุกทีนะครับเด้อในบริเวณนี้เพิ่นขุดดินไปขายไปถมครับให้กับ ทุกท่านทุกคนบ้านนี้อ่ะ เอฟ ซี เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพ่อไสวพารวยนะครับเด้อข้อสำคัญก็ให้กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับเพื่อสิบ่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องของพ่อไสวพารวยครับเนาะเดี๋ยวนี้อยู่ใน ที่ถมดินครับ มาเห็นพื้นที่นะครับเนาะนี่คือเพิ่นเอาดินไปถมแท้ๆจริง ป้าถมดินนะครับเนาะไปตามพ่อไสวพารวยไป หา ป้าฝันดินครับเพิ่นที่เว้าอย่างสู่ฟังครับ
นอนอยู่นี่เด้
เอฟ ซี ครับ
นอนอยู่นี่เด้ เออ
เอาสวัสดีครับคุณแม่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แม่ฝันว่าจั่งซี้แหมเมื่อวานนี่เนาะ
ครับ
แม่เกิดแม่เกิดวันวันพระแม่บ่เคยเห็นผีจักเที่ย
เอา
อืม
ว่าว่าเป็นได้ยานแท้ไอ้แม่
แม่แม่เกิดมาแม่บ่เคยเห็นพระบ่เห็นผีจักเที่ยบ่เคยเห็นผีหลอกจักเที่ย
ครับ
อืม
อืมบัดนี้แม่เลยไปนอน แม่เลยไปนอนฝันเห็นผีผู้หญิง ผีผู้หญิงมาบัดนี้สิมาต่อสู้กับแม่แม่นบ่ล่ะ
อืม
สิมาต่อสู้กับแม่แม่ก็เลยร้องแม่ก็เลยร้องมาโอ๊ยได้ว่าจั่งซี้นะอันแม่มาซอยข้อยแหน่ ได้ว่าจั่งซี้ผู้แม่แม่นั่นตายไปแล้วแม่มาซอยข้อยแหน่บัดนี้
อืม
แม่ก็เลยร้องร้องขึ้นสิต่อสู้กับผีล่ะผีเป็นผู้หญิงจ่อยๆบัดนี้พันบ่ไป
อืม
ผีพันบ่ไปนาแม่เดะพันมาเรือน
อืม
บ้านเลขที่ของแม่น่ะยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดแต่ว่าแม่ก็เลยมาตีเป็นเลขว่าผู้หญิงนี่เป็นศูนย์ แม่ก็เลยว่าศูนย์สองหนึ่ง
ยี่สิบเอ็ด
บัตรอายุอันแม่ที่เสียไปอะค่ะ
แม่จำบ่ได้ผู้เสียน่ะเพิ่นอันเพราะว่าแม่บอกให้เพิ่นซอยซื่อแต่ว่าแม่บ่เห็นเพิ่นเห็นแต่ผีที่ไล่แม่ไป
โอ้ อืม
อืม
ซั้นเดะ
ไอ้บ้านเลขที่ยี่สิบเอ็ด
บ้านยี่สิบเอ็ดหมู่สิบเจ็ด
ยี่สิบเอ็ดหมู่สิบเจ็ด
โอ้หมู่สิบเจ็ดยี่สิบเอ็ดหมู่สิบเจ็ด
อืม อืมบ้านเลขที่แม่
อืม
นั่นล่ะแม่เลยว่าเฮ้อเฮ้อผีไปบอกเลขบ่วะ
โอ้
แม่ก็บ่รู้เนาะ
อืมหมา
อืม
แม่ก็ฝัน
หอนเบิดคืนบ่แม่
หมอหมาหอนหมดคืนคืนหมาหอนแม่ออกมาไล่แม่นอนบ่หลับ
อืม
แม่นอนบ่หลับมาตีหนึ่งแม่มาไล่หมาหมาก็บ่หนีหอนตลอด
อืม
อืม
แม่นอนบ่หลับแม่ก็เลยเอาผ้ามาใส่นี่เนี่ย
อ
อื
แม่ก็บ่รู้จักผ้า
ืม
ม
หยังเพราะว่าแม่นอนบ่หลับ
โอ้
แม่เกิดมาแม่บ่เคยเห็นผีหลอกจักเที่ย
อืม
บัดผีก็บ่ได้หลอกแต่ว่าในความฝันน่ะผีมาหาแม่
โอ้ในความฝัน
แต่ตามธรรมดาแม่สิบ่เชื่ออิหยังเลย
อะไร
เออในความฝันฝันว่าเขาหลอกเจ้าของ
มาความฝัน เออมาผีมาอีหลี
อืม
อืม
แต่ว่ามาอีหลี
แต่ว่า มาอีหลีเฒ่าพ่อจนได้เอาตีนยันเอาแหม
อืม
อืม
ละเมอบ่
ตีนละเมอ
อืม
นะเฒ่าพ่อว่า เรื่องบ่เชื่อมันก็เป็นตาเชื่อเดะ
โอ
อื้ ม
อืมนอนละเมอ
ละเมอละเมอยันเลย
ละเมอยัน ยันเลย
โอ้ยันผี
บ่ผู้ปลุกน่ะปลุกแม่ เพราะว่าแม่
โอ้
ผัวผัว
ต่อสู้กับผู้ผี
ผัวยัน
อืม
นะ
เออเออเออ
หัวตีนยัน
ตีนยันให้
ผัวที่
ยัน
ลุกน่ะนะ
ยันยันแม่
ให้ลุก
โอ้ผีเอา
เออให้ลุก อืม
อันพ่อเราเอาตีนยันแม่ให้ลูก
เออ เพราะว่ามันละเม้อไปเดะ
โอ เออแล้วโอ้แสดงว่าแม่เหลือแล้วตัวนั้นน่ะ
ต่อสู้กับผี เออ นั่นล่ะ
โอ
บัดนี้ก็
้ย
ละเมอ
บัดนี้ก็นอนบ่หลับจนมาฮอดแต่ตีหนึ่งจนว่าฮอดตีสองตีสามก็บ่หลับก็เลยเอาผ้ามาใส่ค่อยได้นอนแหม
อืม เออ โอ
ครับ
ผ้าก็เลยอยู่นี่จักว่าหลวงปู่ยังบ่รู้คือกัน
้ โอ้เป็นพระหลวงปู่หลวงปู่
หลวงปู่ทูนหลวงปู่ทูน
เออ นั่นล่ะ
โอ้ยกขึ้นนี่บ้างได้แม่
เนี่ย
ยกเออยก
บ่รู้คือกันเดะว่าพระ
ปู่ทูนมาจาก
สูงครับ
อิหยัง
อุบล
ครับผม
นั่นล่ะ หลวงปู่นี่ล่ะ
โอ้ แม่แม่จนได้เอาพระใส่เด้อครับเด้อ
แต่ว่าผี ผีผู้หญิงเดะ
อืมเป็นผีผู้หญิงอีก
แม่นเพิ่นมาบอกเลขบ่แม่
จักบ่รู้
ทะเบียนบ้านแล้วเนาะ
เออ
โอ้ยพุ่นแล้วทะเบียนบ้าน
แล้วแม่อายุเท่าไหร่ครับแม่
แม่
ถามอายุเนี่ย
สองพันห้าร้อยหนึ่งมันเป็นเท่าไหร่
อ๋อสองพันห้าร้อยหนึ่งเป็น
หกสิบ สี่ หกสิบสี่ หกสิบห้า
ครับหกหกสิบสี่ครับ
หกสิบ
ครับหกสิบสี่
หกสิบสี่
หกสิบห้าอย่างครับ
อืม
อืม
สองพันห้าร้อยหนึ่ง
ไม่มันคือออกไปแล้วหลังออกได้ออกได้อีกเนาะ
หกสี่ไหม
หกสี่
หกสี่ติโอ้
อืมหกสี่
โอ้ โอ้ยเมื่อเมื่อเมื่องวดที่แล้วแม่ก็มาบอกผมอยู่
หกสี่หกสิบห้าอย่าง อืม
ไอ้ทะเบียนรถที่โดนชนประตูนะ
เออเออเออ
รถกระบะถือส้น
สองห้าเก้าหก
สองห้าเก้าหก
สองห้าเก้าหกอืม
ทะเบียนรถว่า
อืม
แม่
ผมเลยไม่ได้ลงนะ
เหรอโอ
แม่ก็ไปซื้อแต่เก้า
ผมลง
้
ห้า ห้าเก้าแม่ซื้อบ่ได้
ลงมาท่าน
ลงลงไม่ทัน
อืม
เพิ่นบอกจ้อโพด
อืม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 
อืม
นั่นล่ะ
อืมโอ
แม่
บอกมืออันเลขออกเนาะปล่อย
้
แล้วว่าเกิดมาบ่เคย
คลิปบ่น่ะ
อืม
ผีหลอกจักเที่ยเว้าอยู่นี่แหละว่ากับคนขับแมคโครน่ะ
เออ เออ
บัดยามมื้อคืนจั่งใดไปหลอกเราเป็นผู้หญิงแหม
เออ
ไปหลอกเรา แต่ว่าบ่ไปหลอกหม้องอยู่นาเดะ ไปหลอกหม้องอยู่บ้าน อยู่บ้านก็เลขที่บ้านมันเป็นจั่งซั้นแหม
เออ
คัน
ยี่สิบเอ็ดหมู่สิบเจ็ด
อืม
อืม
แต่แม่เติมศูนย์
ศูนย์สองหนึ่ง
ศูนย์
ศูนย์สองหนึ่ง
อืม เพราะว่าผู้หญิงเขาตายไปเลย เราสิเอาหยังคั่นน่ะ
แม่ แม่ศูนย์เนี่ยเขาตีคือตีเป็นศูนย์
ผีหลอกแหม เอ้า
โอ้ตายเป็นศูนย์
เขาตายแหม
โอ้
เขาเรียกว่าศูนย์สองหนึ่งซั้น
อืมศูนย์สองหนึ่งน่าคิดนะครับ
อืม
ศูนย์หนึ่งสองศูนย์สองหนึ่งเคยออกมาเลยครับ
นั่น
เอฟ ซี ครับสามตัว
นั่นล่ะ
อืม
ตรงๆเนี่ย
อืม ก็ยังว่า
อืม
เคยออกมาแล้วครับ
พศก็อิหยังก็สองศูนย์สองหนึ่งจั่งซี้เนาะ
ค่ะ
สอง
แล้วไปนี่
สองศูนย์สองหนึ่ง
ครับผม
อ้าวแม่สิมาเดี๋ยวนี้
เอ้า
ค่ะ
แม่
ครับโอ้
ขอบคุณ
ก็ฟ้าว
รีบรีบโอ้
โอ้แม่
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณ
รีบบ่ครับอ๋อ
แม่ค่
หลายๆครับ
ครับครับ
ะ
แม่ก็ฟ้าวโพด
ครับครับขอบคุณหลายๆครับแม่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ
ครับ
เอฟ ซี ครับนี่คือป้าฝันแม่นนะครับเนาะป้าถมดินเพิ่นได้มาแก้ความฝันให้ฟังอยู่ที่บ่อดินแห่งนี้นะครับ เอฟ ซี ครับเพิ่นกะฝันความฝันของเพิ่นเนาะครับเนาะเพิ่นกะฝันว่าผีไปหลอกเพิ่นเพิ่นบ่เคยย่านจักเที่ยตั้งแต่เฒ่าปานนี้ก็บ่เคยเห็นว่าผีหลอกแต่ในความฝันฝันว่าผีไปหลอกหลอกละย่านพร้อมครับบ่ธรรมดานะครับเนาะคุณพ่อบุกบ่หูเมือนะครับเพิ่นไหลนะครับเนาะเพิ่นเลอนะครับเลอไปคุณพ่อจนได้เอาตีนยันเอานะครับเนาะเพิ่นคอยรู้สึกโตนะครับนั่นคือความฝันของเพิ่นเด้อ เอฟ ซี ครับก็ เอฟ ซี ก็ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ที่เขามาชมคลิปความฝันแต่ว่าสิตีเป็นตัวเลขตัวใดก็ให้อยู่คุณกับขึ้นอยู่กับ เอฟ ซี ตีนำเด้อครับเด้ออ่ะฝันว่าผีมาหลอกนะครับบ้านเลขที่ กะยี่สิบเอ็ดครับเพิ่นได้ตีเป็นศูนย์สองหนึ่งเพราะว่าคนตายมาหลอกว่าสันว่า แต่ว่าหมู่สิบเจ็ดก็คือทับสิบเจ็ดนะครับเนาะเฮาก็ได้เลขทั้งบนทั้งล่างศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์สองหนึ่งครับก็เคยออกสามตัวตรงๆมาแล้วนะครับเนาะเลขตัวนี้เคยออกมาครั้งแล้วสิบเจ็ดก็เคยออกครับ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางทางช่องก็เป็นเพียงสื่อกลางให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ เอฟ ซี ครับ นี่คือป้าหรือว่าป้าถมดินนะครับเนาะ ป้าถมดินนะ ฝันแม่นครับ เอฟ ซี ฝันเข่าแม่นมาตลอดนะครับพ่อไสวกะได้มีโอกาสมาหาเพิ่น อ่ะได้มีโอกาสได้คุยได้จากับเพิ่นครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับ เอฟ ซี ได้ยินแต่สื่อลือเสียงมาครับบ่เคยได้เห็นคลิปเป็นเทียครั้งคลิปแตกนะครับเด้อ เอา เอฟ ซี เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพ่อไสวพารวยนะครับขอสำคัญก็ให้กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องของพ่อไสวพารวยนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอยุติคลิปเอาไว้เพียงเท่านี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีอย่างงามๆครับ